สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เสี่ยวินิจร่ายยาวหลังโดนถล่มยับดราม่าศึกแดงเดือด เรียกได้ว่าเป็นการจัดงานที่มีดราม่าเกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกที่ประกาศสำหรับเกมแดงเดือดที่ประเทศไทย The Match Bangkok Century Cup 2022 ระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพบลิเวอร์พูล ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 12 กรกฎาคม 65 นี้ล่าสุดนายวินิจ เลิศรัตนชัย ประธานเจ้าหน้าที่บริษัท Fresh Air Festival จำกัด ผู้จัดศึกแดงเดือดในประเทศไทย ได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวหลังเกิดประเด็นต่างๆ และยืนยันว่าจะจัดงานนี้ให้ดีที่สุด โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่าอยากขอใช้พื้นที่เล็กๆพูดบ้างครับ เรื่องสโมสรออกมาบอกก็ถูกต้องแล้วครับ เขาต้องปกป้องภาพลักษณ์ให้ดีที่สุดแสดงจุดยืน ซึ่งผมเห็นด้วยเช่นเดียวกับแถลงการณ์อย่างที่ตั้งตารอสำหรับงานครั้งนี้มากๆ เพราะเป็นนัดที่มีความหมายของทั้งสองทีมอย่างยิ่ง ผมอยากบอกถึงความตั้งใจและจุดยืนเช่นกัน ตั้งแต่เริ่มงานดราม่าก็เริ่มมาตั้งแต่ได้รับงบจากภาคส่วน ความคิดที่ประมาทต่างๆจนเกือบถอดใจ ผมตัดสินใจทำงานนี้คนเดียว จริงๆมันเป็นแมตช์เกินฝันที่ผมอยากสร้างมาตรฐานใหม่ ทุกด้านในการจัดงานยกระดับทุกสิ่งที่จะทำได้ ผมเต็มที่กับทุกอย่างที่ทำ ผมโชคดีที่มีเพื่อนรอบตัวมีผู้สนับสนุนที่มีน้ำใจและเต็มใจ หลายเรื่องที่ไม่สามารถอธิบายได้รู้อย่างเดียวคือ เดินหน้าเพื่อให้ 12 กรกฎาคมนี้ออกมาสมบูรณ์ที่สุดให้สมกับกรุงเทพประเทศไทยที่รักของเรา เป็นที่จดจำพร้อมถ่ายทอดอวดสายตาชาวโลกไปกว่า 145 ประเทศแล้วครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ